สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับธนาเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้ก็มีรถสวยๆมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่มองหารถใช้งานสักคันนะครับเป็นกระบะตัวสูงนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ Toyota Vigo Champ ตัวนี้ตัว 2.5 Smart Cab นะครับเป็นตัวยกสูง Prerunner ครับตัวนี้ได้เป็นรถปี 2012 นะครับแถมยังได้เป็นโปรโมชั่นช่วยส่งค่างวด 1 ปีกันเลยทีเดียวนะครับบอกแล้วว่าออกรถที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับเราดูแลให้อย่างเต็มที่นะครับแถมได้เป็นโปรโมชั่นช่วยส่งค่างวดนาน 1 ปีกันเลยทีเดียวครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Vigo Champ นะครับตัวนี้เป็นตัว Smart Cab Prerunner ยกสูงสภาพสวยๆหล่อๆปีรถปี 2012 คันนี้นะครับใครที่หารถอยู่นะครับผมบอกเลยว่าคลิปนี้ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับ Toyota คันนี้ผมบอกเลยว่าเดิมทั้งภายนอกภายในครับสภาพภายนอกสวยๆแจ่มๆขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้าของเขากันก่อนเลยนะครับสำหรับ Toyota Vigo คันนี้นะครับไฟหน้าของเขาก็จะเป็นโคม multi-reflector นะครับกระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับตัดด้วยสีเทานะครับสภาพสวยๆครับน่าใช้มากๆนะครับตัวนี้ก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยนะครับ ล้อนะครับก็จะเป็นล้อแม็กคู่ตัวจากโรงงานอยู่นะครับบอกเลยว่าเดิมครับเดิมมากๆนะครับแถมสดมากครับรถคันนี้ใช้งานน้อยๆนะครับ เลขไมล์น้อยๆนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้สุดจริงครับ ด้านข้างของตัวรถก็มือเปิดก็เป็นแบบโครเมียมนะครับ มีบันไดขึ้นข้างมาให้ด้วยนะครับ ด้านท้ายผมบอกเลยว่าสวยๆนะครับสำหรับ Vigo Champ ตัวนี้ไฟท้ายก็เป็นโคมแบบเหลี่ยมนะครับเป็นหลอดไส้ธรรมดาครับมีกันชนท้ายแบบโครเมียมให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีเซ็นเซอร์ parking มาให้นะครับ ท้ายสวยๆนะครับสภาพเดิมๆเลยนะครับ ภายในของเขานะครับก็จะเป็นสีเบจนะครับตัดด้วยหนังนะครับนี่ครับแผงประตูของเขานะครับเป็นสีเบจนะครับตัดด้วยหนังสีครีมนะครับสภาพสวยๆนะครับ นี่ครับริ้วรอยน้อยมากๆครับแถมยังสะอาดสะอ้านด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับโอ้โหนี่ครับสภาพยังสวยๆอยู่เลยนะครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้ใช้งานน้อยมากๆนะครับ เลขไมล์น้อยๆการใช้งานภายในห้องโดยสารริ้วรอยน้อยๆนะครับทั้งเบาะแคปต่างๆครับก็เป็นหนังหมดเลยนะครับ ดูสวยงามน่าใช้เลยนะครับเพดานสะอาดสะอ้านนะครับไม่เปื้อนนะครับตัวนี้ไม่มีแอร์แบ็กนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยไม่มีแอร์แบ็กนะครับการใช้งานภายในครับก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับเลขไมล์เพียง 68,146 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็นระยะที่เขาใช้งานมาน้อยมากๆนะครับ ผมบอกเลยว่าได้คันนี้ไปนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเครื่องเล่นของเขาก็จะเป็นเครื่องเล่นคู่ตัวจากโรงงานอยู่เลยนะครับนี่ครับเป็นเครื่องเล่นคู่ตัวครับสามารถเล่นแผ่น CD MP3 AM FM นะครับเสียบ USB AUX ได้นะครับระบบแอร์นะครับก็เป็นสวิตช์3ปุ่มธรรมดานะครับใช้งานง่ายๆเลยครับฟังก์ชันการใช้งานง่ายๆตรงนี้ผมบอกเลยว่าใช้งานง่ายมากนะครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องเสียบไฟ12โวลต์นะครับช่องเสียบ USB AUX นะครับระบบเกียร์นะครับเป็นธรรมดาแบบ5 สปีดครับหัวเกียร์ยังไม่เลื่อมเลยนะครับโอ้โหหัวเกียร์แบบดูใหม่มากนะครับ บอกเลยว่าเลขไมล์กับหัวเกียร์นี่สอดคล้องกันมากนะครับแล้วก็มีเก๊ะกลางนะครับไว้เก็บของสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับก็ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ถ้าใครที่หารถใช้ครับเป็นกระบะตัวสูงเป็นตัว smart cab นะครับผมบอกเลยว่ารุ่นนี้น่าใช้อีกหนึ่งคันครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Vigo Champ 2.5e Prerunner ปี 2012 นะครับสภาพสวยตั้งแต่ภายนอกยันภายในนะครับบอกเลยนะครับว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในกันละเอียดทุกซอกทุกมุมกันก่อนนะครับ อ๋อรถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเดือนนี้นะครับเอาไปเลยนะครับโปรโมชั่นช่วยส่งค่างวดให้1ปีเลยนะครับช่วยส่งค่างวดให้1ปีนะครับฟังชัดๆนะครับ อ๋อรถคันนี้นะครับช่วยส่งค่างวดให้1ปีนะครับช่วยกันไปนะครับนี่ครับมาดูห้องเครื่องยนต์กันนะครับห้องเครื่องยนต์นี้สภาพสวยงามครับไม่เยิ้มนะครับแก้มซ้ายแก้มขวานะครับคานหน้าเดิมๆครับน็อตไม่มีขยับนะครับน็อตฝากระโปรงก็เดิมๆครับไม่มีขยับนะครับ สามารถเปิดดูได้ทุกซอกทุกมุมนะครับมาออกรถที่ร้านเพชรคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะครับนี่ครับให้ดูเลยนะครับหัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับนะครับ ใครจะหารถสักคันนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้สวยมากครับ เครื่องไม่มีเยิ้มครับให้ดูเลยนะครับซ้ายขวาไม่มีเยิ้มนะครับ เครื่องไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมใดๆเลยนะครับ สวยจริงๆครับคันนี้ แบตเตอรี่นะครับก็เป็นแบตเตอรี่ใหม่นะครับออกรถที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์ไม่ต้องห่วงครับเปลี่ยนให้ใหม่อยู่แล้วครับ ตัวนี้ก็มีระบบ ABS มาให้ด้วยนะครับโอ้โหนี่ครับ เครื่องด้านซ้ายด้านขวาไม่มีเยิ้มเลยนะครับ ซูมให้ดูกันใกล้ๆนะครับ ผมบอกเลยนะครับถ้าใครอยากจะได้รถวีโก้แชมป์คันนี้ไว้ใช้งานครับมาที่หาเราได้เลยนะครับเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะครับฟรีค่าดำเนินการต่างๆครับแถมนะครับนี่ได้เป็นโปรโมชั่นช่วยส่งค่างวดให้ถึง1 ปีเลยนะครับโอ้โหคุ้มมากครับ ในคลิปต่อไปนะครับผมจะมีรถรุ่นไหนมารีวิวไงขอฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ